นั่นไง ช่วยด้วย
お前はもう死んでいる。何？
อ่าเราสวัสดีทุกคนนะฮะคลิปนี้ผมนะ PaulJ Channel เหมือนเดิมวันนี้มันก็ชื่อว่า Roblox ในแบบของ Dandy World Halloween Event อี พี ที่สามนะทุกคนเมื่อวานนะฮะผมก็จะเล่นอยู่แหละแต่วันนี้คือแบบคือแบบเมื่อวานไม่ว่างไงก็เลยคือแบบกลับมาบ้านผมก่อนเนี่ยก็เลยก็เลยนี่ครับไม่ได้อัดคลิปเลยซึ่งวันนี้ฮะเดี๋ยวผมก็จะพาไปหาตัวละอ๋อที่ชื่อว่าจะนี่แหละครับ Twisted Goldie ยังไม่ได้สักตัวเลยทุกคน ผมพูดจริง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง วันนี้เป็นโอ้โห โอ้โห โอ้โห วันนี้ได้ speed ดี เราได้ debuff ไว้นี่ ลด slowness slowness การตีแน่นอน เพราะว่าวันนี้ Twisted V ออกโรงทุกคน โอเค เราซื้อ Band-Aid health kit แล้วก็วางมาก่อน ประมาณสามร้อยห้าสิบน้ำหมึก จะหมดตูดแล้วเนี่ย ตอนนี้หมื่นเจ็ดกว่า โอ้โหเปลืองมากกับช่วงนี้ ซื้อให้คุ้มเลยแหละเออ และให้สมกับเกม ให้สมกับเกมนั่นแหละไป ชั้นที่หนึ่งเจอตัวอะไร insert แป๊บทีมโปรแล้วหนึ่งว้ายโอเค ชั้นนี้ตัว basic basic หน่อยไม่ได้ค่อย advance หรือตัวใหม่ๆเท่านั้น แต่นี่ไงแคปซูลโรเจอร์ อย่ากดเด็ดขาด เรียบร้อย โอ้ med kit ว่ะ เฮ้ย เอาจริงดิ โอเค เราก็ผ่านชั้นนี้ไปได้ง่าย โอ้โห แต่แต่แต่อีกอย่างนะอยู่ไกลด้วย แต่อีกอย่างมัน โอ้โห อือหือ เกือบ จะทันไหมเนี่ย จะทันไหมเนี่ย มานาก็หมด สวยแล้ว ไอ้นี่เดินช้าอยู่แล้ว วิ่งเดินเข้าไปเลย เกือบ ชั้นสองยังไม่มีของขายดีเนาะ เอาที่สบายใจครับ และขาย med kit อะไรตอนนี้วะ ขอเราก็มีสอง med kit อยู่แล้วนี่ มุมไหนยากสุด ผมผมรีบทำ ไม่เอามุมยาก อันไหนใกล้สุด เดี๋ยวค่อยทำ ทำตอนหลังๆ เออ ผี หรือ อ่า นี่นี่นี่มีเครื่องนึงอยู่ โอ้ลูโอ้โห มีลูอี้ โอ้โห โซ โอ้โห โซวิสเตอร์มาอีกแล้ว เย้ย โอ้โห ยังจะเข้ามาอีก อืม แต่แต่มันมันไม่เห็น แต่มันไม่เห็น โอ้แล้วก็เดิน เดินอะไรตรงนี้วะเนี่ย มัน มันก็เห็นพอดีนี่ ไอ้บ้านี่ แผน ชัด แม่ง หมดกะหมดกัน ไอ้เชี่ยนี่มันเป็นอะไรวะ ไอ้เชี่ยนี่มันเป็นโรคอะไรวะ ชอบไปนี่ หักครึ่งมันแป๊บมันแป๊บไม่ไหว ยังอีก ยังอีก เราควรจะใช้ตุ๊กตา ตุ๊กตาบัชชี่นะ แต่ไม่ค่อยช่วยอะไรได้หรอก มัน ยังอีก อย่าเห็นนะ โอ้โอ้โห เกือบ ยังจะไป ไป ไปเฝ้าเครื่องนั้นอีก อื้อหือ อย่าบ้าตาย โอ้ ลูอี้อยู่นู่น โอเค แล้วไป อืม เฝ้าเครื่องให้เต็มที่ครับ เดินผ่านมันได้ไม่ได้นะ ผมบอกไว้ก่อน มัน มันน่าจะมีตาหลังอยู่ แล้วมันเดินกลับมาด้วย อย่าว่านะ เดินแบบนี้ โอ้โห ไอ้บ้า ไม่กะให้ ไม่กะให้ ให้ save mana บ้างเลย ดูสิการ์ดมีอะไรบ้าง อืม เราเลิกเทปดีกว่า เพราะ ท่อดีกว่า ท่อดีข้อดีกว่า เจอตัวอะไร ยัตต้า โอเค ตรงนี้อย่า อย่าเพิ่งปั่นแล้วกัน เพราะว่านี่เป็นจุด จุด จุดที่ต้องนี่ อะไรอีก โอ้โห โอ้โห มึงจะ มึงจะอืด โคตรอืดเลย นั่นไง โอ้ จัมเปอร์ว่ะ ดีเลย โอ้ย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 เกือบ เกือบ เกือบ slowness ให้ให้มันหาย slowness ก่อนแล้วค่อย ไอ้อีตกใจหมด ยังเดิน ยังจะเดินไปหาลิฟต์อีก medkit ก็ ก็เรียกว่านี่ละ หาได้ง่าย แต่แม่ แต่ แต่ต้องเสียเพื่อ เพื่อความไม่นี่ ผมเดานะว่าผมปั่นตรงนี้มันจะเห็น ฉะนั้นเดี๋ยวค่อยค่อยดีกว่า รอให้มันไปก่อน เลี้ยวหรือหรืออะไร เลี้ยว เลี้ยว งั้นเลี้ยว เลี้ยว ผม เลี้ยวงั้นผมเลี้ยวตาม เออ อย่างน้อยชั้นนี้ก็ไม่ได้ยากนะ แต่โดน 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 แต่ดุ้ง โอ้ เยี่ยม แล้วทำไมไม่เลือกการ์ด แล้วทำไมการ์ดไฟไม่ตัวอะไรวะนะ โอ้ย คอสพี่โม่ โอ้ มีเครื่องนึงอยู่ตรงนู้น ผมเห็นไฟแดงอยู่ ฉะนั้นเดี๋ยวเอาไว้เครื่องสุดท้าย โอเค เสร็จเรียบร้อย โอเค อย่างน้อยชั้น ชั้นสี่ โอเค อย่างน้อยก็ ก็ไม่มีบล็อก ก็ไม่มีตัวไหนมันมาดักเลยนะ แดนดี้ แดนดี้ขายของดีๆว่ะ โอเค อย่างน้อยชั้นสี่ก็ ก็ไฟดับแต่ไม่มีตัวอะไรมา เยี่ยม เรียบร้อย ชั้นต่อไปชั้นเจ็ด มีตัวมีอะไรบ้าง เอา Endurance มา อัน อันนี้สำคัญสุด โอ้ มี โอ้ โอ้ แม่ง แหก
Boy, what the hell, boy?
แม่งแหกกฎอีกแล้ว โอ้โห ลู่วิ่ง แล้ว เดี๋ยวนะ แล้วนี่จะวิ่ง นี่ นี่จะนี่เหรอ จะวิ่งเองเหรอ โอเค งั้นก็ไปไกลๆ เรือวิ่งผมทำก่อน โอ้ แต่ แต่เครื่อง เครื่องตรงนู้นมันยากนะ แต่ แต่มันนี่อ่ะ จะต้องใช้ลูก ต้อง ต้องทำลู่วิ่งก่อนอ่ะ มันจำเป็น เอ๊ะ เดี๋ยวชิปหายแล้ว แม่ ยังจะเฝ้าเครื่องนู้นอีก ใช่ไหม จะเลอนะแม่งอีกว่า เสียเวลาเปล่าๆ ยี่สิบเก้านาทีแล้วเนี่ยตอนนี้ เวลาอัดเนี่ย โอเค มัน โอ้โห ไปเฝ้าเครื่องนี้อีก โอเค เรียบร้อย เครื่องหนึ่งอยู่นี่ใช่ไหม นั่นไง ว่าละ หาแป๊บ แอบ แอบ แอบก่อน แอบก่อน แล้วมันจะเลี้ยว แล้วมันก็เข้าห้องไปตรงนู้น ใช่ไหม ใช่ ตรงเป๊ะๆ งั้นรีบปั่น แล้วก็รีบหนีดีกว่า เรียบร้อย ปั่นเสร็จละ ชั้นเจ็ด ต่อไปก็ขึ้นชั้นแปด ลงชั้นแปดมาว่าโอ้ Band-Aid
Nice.
ชั้นสิบเอ็ดและ อืม อืม เอิ่ม โอเค อะไร โอเค นี่คือคำตอบ โอ้ แต่ตรงนี้ยากสุด ไม่ไหว ลู่วิ่ง แต่จริงๆมันก็มีลู่วิ่งนะตรงนี้ เรียบร้อย โอเค เรียบร้อย โอเค อย่างน้อยก็ไม่มีตัวอะไรมันมันมาดักเนาะ โอเค ก็ดีเลย ผ่านไปไวมาก ถึงแม้จะมืดก็ตาม โกงแป๊บ ที่มันนี้ อืม skill check ก่อนแล้วค่อยซื้อ instruction เอา Well Place มา อันนี้ การ์ด Well Place น่าจะดีสุด ตามเคยก็ไม่เจอ เจอแต่เรเบคก้า เรเบคก้าเห็นลางๆอยู่ ไม่ต้องเลย มีแมวเป้าด้วย ตกใจหมด อื้อหือ หญิงล้วนๆฮะที่ชั้นนี้หญิงล้วน ปั่น นั่นไง กดไม่ทัน นั่น อือหือ โอ้โห ยังยังจะยิงได้อีก โดน โดนสไนครับเต็มๆ เออ เห็นมีกล่องช็อกโกแลตอยู่นี่หว่า เดี๋ยว เดี๋ยวไปเก็บแป๊บ ระหว่างทางก็กินช็อกโกแลตแท่งไปก่อน นี่นี่มีโซดาอยู่ โซดา โอ้โห โอเค แต่ก็ผ่านมาได้ แค่วันฮิตเฉยๆ โกงหน่อย โอ้ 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 ไงดีวะ ซื้อ smoke bomb โอเค แล้วก็ Band-Aid แตะตาม แต่เสียของไหม smoke bomb อ่ะ ผมก็เสียนะ แต่เนี่ย Band-Aid มัน Band-Aid สำคัญกว่าอีก แล้วก็จัดการด้วย Simply โอเค เรียบร้อย ครบ ยังไม่ครบหรอก นี่เจอแล้วครึ่งหนึ่งโอเคครึ่งสุดท้าย โอ้หวัดดี ดีนะไม่เข้าไปก่อน เกือบโดนตุ้งแช่แล้วไง เรียบร้อย ใช้สิบห้าแล้ว ดูที่จะเจอตัวอะไร เอ๊ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าแล้วกัน ผมอยากจะเจอเมย์สักหน่อย เอาไว้โอกาสหน้า เออ มีห้อง แบบนี้ต้องมีรูมชัวร์ แฮป มีเพื่อนใหม่มาเล่นเหรอ หวัดดี โอ้หวัดดี โอ้หวัดดี เจอนายแล้วได้เจอนายแล้วได้เจอนายแล้ว อีนางไอปีนี่แหละ ไอโสโครกนี่อีกแล้ว
A few moments later.
นั่นไง ช่วยด้วย
お前はもう死んでいる。何？
ชิป